ด้วยกับแปงนะ อย่าลืมว่าเราเสียน้ำตาไปทั้งคนเลยนะเว้ย แค่นี้ยังน้อยไป
เออถึง
คราวนี้เล่นแม่งให้หนัก
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะซึ่ง
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่อง The Moment ค่ะซึ่งวันเราจะมา react อะไรคะเจน
The Gifted Graduation EP 2
2 เราไปดูกันเลยค่ะ
ไม่เอาคลาสกิฟกลับมาแน่
นี่เราต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นดิ
เราไม่มีทางเลือก ครั้งนี้เราต้องเอาจริง
อุ้ยเกดบ้างมึงอะ
จริงๆมันจะสั่งให้มึงอยู่ในโอวาทของมันก็ได้นะเว้ย แต่มันก็ไม่ทำ ทีเนี้ย มึงจะไม่ไว้ใจพวกกู ก็แล้วแต่มึง แต่มึงควรไว้ใจแปง
นี
ค่มสัสสัสคมสัสสัส
คู่จีนกู แป้งเหมือนคู่จีนเลยกู
คมมาก
พี่ชอบนะ
ดูแต่
เธอคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราววุ่นวายเมื่อปีที่แล้วจริงๆสินะ นี่จะทำแบบนั้นไปได้ยังไงเนี่ย รู้ไหมว่ามีคนอื่นเขาเดือดร้อนมากมายขนาดไหนอ่ะ ครูครับ น้ำตาลเกือบตายเลยนะ
เกือบตายไปไม่ตายเจน
นี่คิดวางแผนจะทำอะไรอีก แค่นี้ยังสูญเสียไม่พออีกเหรอ
น้ำตาลเกือบตาย
โอเค
เหมือนทุกคนลุ้นหวยตอนเนี้ย
ทุกคนทุกคนหน้าแบบว่า
กูก็ลุ้นเนี่ยตอนเนี้ย
เอาเลย เอาเลย เหมือนทุกเรื่องที่กดแบบ Facebook Line อะไรเงี้ย
มาก จริง
ดูมีเหมือนก็มีแต่คนแบบไม่ดีอ่ะเยอะจัง ครูแต่เราก็ลืมไปเนาะเรายังมีครูโดนัทอยู่ในนั้นแล้วเราก็ยังมีผอ.สุพจน์ที่ come on baby <laughs> ก็คือความแรงแก
เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนคือเพิ่งสังเกตจริงๆรายชื่อนักแสดง
ว่า
ครูคุมสอบปัฏฐาทองปาน
ปะทะทองปาน
ปัฏฐาทองปานคือผู้กำกับตอนซีซั่น1อะมึงเป็นครูคุมสอบ
พุ่งกลับนี่หว่า ต้องไปดู ต้องไปดูอ่ะอยู่ห้องไหน
ไม่คือแบบอ่านเพลินๆแล้วแบบเอ้าปัฏฐาทองปาน
ทองปาน
เรามาสรุปทีละเรื่องก่อนจาก EP นี้ก็คือเราได้รู้แหละจากตอนซีซั่น1ที่เรางงว่าแบบเฮ้ย
ว่า เหตุการณ์อะไร
แปงทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอแบบว่าระเบิดห้องอะไรประมาณเนี้ย
เหตุการณ์อะไรที่รุนแรงที่ทำให้น้ำตาลเกือบตายแต่ไม่ตายก็คือไปต่างประเทศรักษาตัวฉันก็นึกว่าตายอีห่าครูก็บอกว่าเกือบตายกูก็อยากรู้ว่าเหตุการณ์อะไรสุดแล้วก็ไม่ใช่
ใช่
The Gifted แต่เป็นคนที่กลุ่ม
ใช่ anti gifted
เต็ด
ที่เป็นเด็กธรรมดา
ใช่
ก็เลยแบบว่าอันเนี้ยคือ ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ในระดับหนึ่งแต่ก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าพี่จีจำได้ป่ะตอนซีซั่น1อ่ะ
อืมใช่
ที่ครูปอมบอกว่าถ้าเราอยู่ในห้องกิฟอะเราห้ามเอาเรื่องในห้องกิฟอะ
เอาเรื่อง ใช่
ออกไปบอกคนข้างนอก
เนี่ยเพราะมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะเจนคิดว่าผอ.กับครูปอมอ่ะ
เออ
อาจจะแบบเขาเรียกอะไรคือผอ.
เขาก็ว่า
เขาบริหารมานานแล้วว่ามึง15รุ่นอ่ะเขาก็ต้องรู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรอ่ะเขาก็เลยพยายามบล็อกทุกอย่าง
แล้ว เออ เกิดอะไรใช่ เออ
สิ่งที่ผอ.ทำอ่ะมันอาจจะเป็นแบบเพราะ
มันมีส่วนผิดก็จริงแต่มันก็มีส่วนถูกที่ปกป้องคุณไว้สุดๆแล้ว
แต่ก็มีส่วนถูก ใช่แต่พอมันแหกกฎไงมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เออ ใช่ก็เป็นไปตามนั้นไปแต่ท้ายฉันก็เห็นจริงๆนะในปณิธานที่ไทม์ใช่ป่ะ
ใช่
ที่ตอนนั้นที่มาเถียงกับ
กับแปลงใช่
แปน เรื่องแบบว่าผมอยากมีห้อง The Gifted แล้วแปนก็แบบว่าความฝันของนายอะไรนู่นนี่นั่นก็ดูปัญหาส่วนรวมด้วยนู่นนี่นั่นอ่ะกูเหมือนแรงกระแทกแฮชแท็กอ่ะเหมือนกลับไปในภาคหนึ่งใช่ไหมเหมือนที่เราเคยเล่าว่าแบบว่าเหมือนที่คุณไปโจมตีกับผอ.อ่ะมันเหมือนแบบ
เออ อืมอืม อ่า เข้าใจเข้าใจ ใช่ อืมอืม
ไปคนละทิศคนละทางเหมือนกันแบบในความเห็นที่แปนตอนแรกก็มีอุดมการณ์นั้นอ่ะก็เขาก็ต้องฟังความเห็นรุ่นน้องที่เห็นต่างด้วยเพราะว่ารุ่นน้องก็ยังไม่เห็นปัญหาเหมือนกันว่าทำไมวะทำไมแล้ว
เออใช่ อือหือ ใช่
The Gifted คืออะไรรุ่นน้องก็ไม่เห็นมันก็ตามนั้นไป
ใช่แล้วก็
ใช่
ใน EP นี้ก็มี
อืม
question mark ใหม่เพิ่มขึ้นมา
ก็คือ
นั่นคือว่า unknown คือใคร unknown ก็คือคนที่ไอคนนั้นมันโทรหา
โน ใช่
unknown คือใคร
หัวหน้าของคนที่ anti The Gifted คือใคร
ใช่แล้วก็คำถามจากซีซั่นแรกก็คือว่าครูดารินอะ
อืม เออ
มาที่นี่ทำไมจุดประสงค์หลักคืออะไรอ่ะอันเนี้ยยังไม่เฉลยอ่ะตอนนี้มันยังติด
ใช่ เออ ใช่
question mark อยู่2 ข้อโอเคก็จบไปพี่จีมีอะไรอีกไหม
ใช่ ใช่ ก็วิธีการที่ผอ.จะจัดการกับ The Gifted รุ่นที่ 15 เนี่ยคือวิธีอะไรเราก็ต้องไปดูว่าผอ.จะใช้พลังพระราชอำนาจของตัวเองลงไปใส่ใน
อืม
The Gifted หรือเปล่าหรือว่าใช้ครูบอลลงไปจัดการแบบลบความทรงจำอีกหรือเปล่าก็ต้องตามนั้นไปนะจ๊ะ
อืมอืม แล้วก็
แต่จริงๆตอนที่
อืม
EP นี้เฉลยว่าแบบว่าเกิดความรุนแรงเรื่องระเบิดตั้งแต่ EP แรกอะที่แบบเขาพูดคุยเรื่องระเบิดนู่นนี่นั่นอะ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่
เอาจริงๆใจจริงๆอะถ้าไม่ได้ฟังอะไรไม่ได้ฟังจริงๆอะรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ฝีมือ The Gifted The Gifted มัน
อืมอืมอืม
The Gifted เป็นคนที่มีความประนีประนอมมากกว่านี้มี
อืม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 
เป็นวิธีที่ซอฟอะเป็นวิธีที่เขาชอบคิดอะไรที่รอบคอบอะคือไม่ได้มองว่าคนฉลาดโง่แล้วกดทับนะแต่หมายถึงว่าเขาจะคิดแบบ
ก็ใช่ไง เออเออ
ปัญญาชนนะเขาจะคิดแบบปัญญาชนเขาคิดมาแล้วแล้วการที่จะใช้กำลังอ่ะมันจะเป็นวิธีท้ายสุดในการที่คิดเหมือนตอนนั้นที่เราดู
ใช่ใช่ใช่อืม เออ
EP แรกแล้วมีคำด่าของครูที่ด่าว่าเพราะพวกเธอโง่แล้วเธอจะไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเรื่องโง่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคำด่าแกอ่ะมันมีแค่แบบเวอร์ชันเดียวมันไม่มีแบบระดับ1
เออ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  เออ อืมอืม
2 3 4 5 คืออาจารย์ด่าตอนนั้นแปนที่อยู่ห้อง8 อ่ะ
อืมอืม อ่าใช่ใช่
ขึ้นระดับติดเลยก็คือไม่ด่าแบบไม่ไล่ลำดับไปแบบความแรงของคำด่า
อืม อืมอืมอืม
เด็กกิฟก็เหมือนกันคือเขาไม่มีการแผนการมารุนแรงขนาดนั้นนะเขามีพลังขนาดนั้นสมองขนาดนั้นระดับขนาดนั้นทำไมถึงใช้ความรุนแรงเรื่องมันเป็นวิธีแรกมันแบบมันไม่ใช่เลยตั้งแต่ได้ยิน
อืม อืม
EP แรกก็แบบว่าเด็กกิฟได้ระเบิดแต่ว่าในใจลึกๆแล้วอ่ะ 20% เท่านั้นนะที่คิดว่าเด็กกิฟแบบ
อืมอืมอืม
ไปทำแต่ 80 อ่ะคิดว่าไม่ใช่อาจจะเป็นใครอะไรเงี้ย
คือแบบคิดว่าแบบซีรีส์มันนำเสนอเกินไปว่าจะให้พวกนี้เป็นคนทำใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ แค่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นวิธีสุดท้ายที่เด็กกิฟจะทำใน 10สมมุติว่าถ้าไล่มาเป็นแบบ100กว่าแผนของเด็กกิฟอะ
อืมอืม
ไอการใช้ความแรงน่าจะเป็นแผนที่ร้อยของเด็กกิฟไหมเพราะพลังก็มีขนาดนี้สมองก็มีขนาดนี้ทำไมถึงแบบความรุนแรงขึ
ใช่ อืมอืมอืมใช่ใช่ เลือกทำแบบนั้น้อืมอืม
นมาเป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยโอเคก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ The Gifted EP 2เนาะอ่ะ
ใช่จ้าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว The Moment ด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็มีอะไรที่มีข้อสงสัยใน EP นี้หรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรหรืออยากจะแก้ไขอะไรข้อมูลของพวกเราหรือว่ามีข้อมูลเสริมใน
อือฮึ
EP 2 ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้นะจ๊ะก็มาบอกเล่า90กันว่ารู้ความลับอันนี้มาอันนี้มาพี่ลืมอันนี้
ใช่เบาะแสนู่นนี่นั่น
ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้แล้วก็เดี๋ยวติดตาม EP 3 ลงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะจ๊ะก็ไปติดตามดูได้นะคะงั้นพวกเราไปก่อนบ๊ายบาย
จ้ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย